สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมนำเสนอลาบหมูทอดนะครับได้หมูมาจากโลตัสนำมาล้างน้ำให้สะอาดนะครับหมูบดของเรานะครับหั่นเครื่องเคียงนะครับหอมรวมใบมะกรูดนะครับ นำหมูมาปรุงใส่กับน้ำปลาและชูรสก่อนนะครับคนหมูให้เข้ากันสูตรนี้เป็นสูตรของผมเองนะครับการใส่เครื่องปรุงลำดับขั้นตอนนี้สำคัญจริงๆคนให้เข้ากันนะครับคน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 โคเลโคเลโคเลนะครับเติมพริกป่นเข้าไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย ข้าวคั่วนะครับที่คั่วเองหอมฉุยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับคนไปเรื่อยๆนะครับสิ่งสุดท้ายของพระเอกของเรื่องนะครับนี่เลยน้ำมะนาวนะครับ แพงมากสมัยนี้น้ำมะนาวลูกละห้าบาทนะครับเติมหอมที่เราหั่นเข้าไปนะครับคนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ สุดท้ายครับสุดท้ายอีกแล้วนะครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเติมแป้งมันเข้าไปนะครับคลุกเคล้า